หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับจัดสร้างโดย กรมป่าไม้นะครับ สำนักงานป่าไม้ บางท่านก็เรียกว่ารุ่นขี้ไคลนะครับ แต่องค์นี้จะพิมพ์จะติดชัดมากนะครับ เนื้อแห้ง ส่องดูมวลสารนะครับ มวลสารจะเป็นเนื้อออกสีเทาๆดำๆนะครับ สวยงามนะครับรุ่นนี้ก็หายากเหมือนกันนะครับผม ด้านหลังนะครับ ตรงนี้เนื้อแห้งแก๊กนะครับอยู่ในเลี่ยม นี่ครับ รุ่นนี้นะครับราคาเล่นหาก็อยู่ประมาณที่ ราคาเล่นหาอยู่ประมาณที่ สองพันถึงสามพัน บาทนะครับ